และสำหรับบางราศีนะครับที่อาจจะต้องเตือนนะครับในเรื่องของการงานในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะครับนั่นก็คือผู้ที่เกิดในราศีเมษและก็ราศีกันย์ครับ สำหรับชาวราศีเมษนั้นนะครับในช่วงเดือนมีนาคมนี้เนี่ยมันเป็นเดือนที่เรียกว่ามีความเครียดมีแรงกดดันนะครับในเรื่องของการทำงานเนี่ยหลายอย่างนะครับปัญหาเนี่ยมักจะเข้ามาพร้อมๆกันในเวลาเดียวกันนะครับทำให้ชีวิตของชาวราศีเมษนั้นมีความวุ่นวายต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นเยอะมากนะครับแต่ก็ใจเย็นๆนะครับเพราะว่ามันเป็นช่วงรอยต่อและอย่างที่บอกคือว่าในระยะนี้นะครับเป็นช่วงที่ดวงดาวใหญ่ๆเนี่ยมันมีการย้ายมีการเปลี่ยนแปลงนะครับถ้าหากคุณอยากจะเปลี่ยนอยากจะย้ายงานอยู่แล้วนะครับในเดือนนี้ก็อาจจะสามารถทำได้นะครับเพียงแต่ว่าต้องใช้สติไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆชิงลาออกไปก่อนที่ใหม่ก็ยังไม่รับอะไรแบบนี้ก็ไม่ได้นะครับหรือถ้าเกิดใครที่รู้สึกว่าเออที่เดิมยัง happy มีความสุขอยู่นะครับก็แนะนำว่าควรจะแก้เคล็ดด้วยการจัดฮวงจุ้ยสมัยนะครับจัดง่ายๆครับคืออะไรที่มันรกๆอะไรที่มันไม่ได้ใช้เอาออกไปทิ้งซะบ้างนะครับให้มันมีพื้นที่มี space บนโต๊ะทำงานให้เยอะขึ้นนะครับหรือว่าลองสลับข้าวของดูนะครับของเดิมอยู่ซ้ายอาจจะไปไว้ขวาอะไรแบบนี้นะครับเพื่อให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับในบรรยากาศในสภาพแวดล้อมก็จะส่งผลทำให้ในเรื่องของการทำงานนะครับหรือว่าความวุ่นวายต่างๆเนี่ยลดน้อยลงไปได้นะครับแต่ว่าอย่าเพิ่งน้อยใจนะครับเพราะว่าจริงแล้วราศีเมษเนี่ยยังเป็นราศีที่มีข่าวดีในเรื่องอื่นๆด้วยนะครับอย่างเช่นในเรื่องของการเงินนะครับคือคุณอาจจะมีรายจ่ายจุกจิกหยุมหยิมแต่ว่าดวงโชคลาภก็ดีนะครับโอกาสหมุนเงินได้มีรายได้ใหม่ๆเข้ามา support นะครับหรือว่าการเสี่ยงโชคทั้งหลายนะครับโดยเฉพาะเรื่องของออนไลน์นะครับใครที่ชอบสกุลคริปโตอะไรทั้งหลายแบบนี้นะครับหรือว่าลงทุนออนไลน์เนี่ยนะครับก็จะส่งผลดีต่อราศีเมษเป็นอย่างมากครับและสำหรับอีกหนึ่งราศีนะครับก็คือราศีกันย์นะครับเป็นราศีที่อาจจะต้องเตือนนิดนึงนะครับในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะครับเพราะว่าดวงดาวประจำตัวของคุณเนี่ยนะครับอยู่ในเกณฑ์ที่อ่อนกำลังนะครับพอดาวประจำราศีของเราไม่มีกำลังเนี่ยมันก็จะถูกใส่ร้ายถูกกลั่นแกล้งนะครับหรือว่าถูกหมั่นไส้นะครับแบบไม่มีเหตุผลนะครับจริงๆเราอาจจะไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะครับแต่ว่าบางคนอาจจะเหมือนแบบอิจฉาหมั่นไส้อะไรแบบนี้นะครับของแบบนี้เนี่ยก็ต้องใจเย็นๆนะครับหรือว่าในลักษณะของดวงนั้นนะครับคุณอาจจะได้กลับมาทำงานนะครับในรูปแบบเก่าๆนะครับหรือโปรเจกต์เก่าในอดีตหรือว่างานที่เคยทำเคยรับผิดชอบมานานแล้วนะครับจะถูกเรียกว่ากลับมาเริ่มต้นใหม่มารื้อระบบใหม่อะไรแบบนี้นะครับก็เลยทำให้ราศีกันย์เนี่ยนะครับเป็นราศีที่อาจจะต้องเหนื่อยนะครับกับเรื่องของการแก้ปัญหาเหนื่อยในเรื่องของจิตใจเนี่ยมากพอสมควรเลยทีเดียวนะครับในขณะที่เรื่องอื่นๆนั้นนะครับอย่างเช่นเรื่องการเงินเนี่ยก็ไม่ได้แย่อะไรนะครับเพียงแต่ว่าจังหวะดวงดาวการเงินเนี่ยมันจะค่อยๆมานะครับคุณไม่ได้เป็นราศีที่แบบว่ามีโชคก้อนโตนะครับหรือว่ามีอะไรมาฟลุกๆนะครับแต่ว่าเงินเนี่ยจะค่อยๆมาเหมือนแบบน้ำซึมบ่อทรายนะครับดังนั้นใครที่มีความสามารถในเรื่องของการเก็บเงินออมเงินนะครับเดือนนี้ถ้าหากสะสมได้ดีเนี่ยก็เป็นเงินก้อนที่ดีพอสมควรเลยทีเดียวนะครับก็เชื่อว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ช่วยชดเชยนะครับหรือว่าทำให้เกิดเขาเรียกว่าความสุขหรือข่าวดีสำหรับราศีกันย์ได้มากยิ่งขึ้นครับ